ลายลาย ลายลายท้องท้อง โอ้โห ลงยาแดงว่ะ นะครับ นะครับ ลงยาแดงว่ะ รายการนี้ครับโอ้โห โอ้โหลงยาไป2 องค์เลยอะ พี่สุดหล่อโอ้ยรายการนี้ครับโอ้ยลงยาครับ ลงยาหน้ากากทองครับ รายการนี้ลงยาพิเศษครับเจ้าซับแดงครับ หน้ากากทองครับหลังงาช้างครับ นะครับติดจีวรครับสายสิญจน์ครับโอ้โหอย่างสวยครับ อย่างสวยเลยครับรายการนี้ครับ พี่น้องเอ้ยนะครับลงยาแดงอย่างนี้ครับผิวไฟอย่างนี้ครับ นะครับโอ้โห อย่างสวยเลยอ่ะ แอดมินได้แคปมั้งมะเนี่ย มากับหมายเลขโค้ดครับ เอ้ย เลขโค้ดครับเอ้ย ใช่เปล่า ใช่เปล่า
7
แอดมินเห็นเป็นอะไร
7
ใช่ป่ะเนี่ยตอกพิเศษ เลข7ตัวเดียวอีกแล้วเหรอ <laughs> ใช่ป่ะเนี่ย เลข7ตัวเดียววะ เฮ้ย เกลือแล้วโอ้โห เกลือแล้วนะเอ้ยยังดูดิ ใช่ป่ะเมย์ เลข7ตัวเดียววะ
7
เลข7ตัวเดียวครับโอ้โหดูครับ นะเลข7ตัวเดียวครับนะเรียบร้อยครับโอ้โหพี่เขาได้เลขอะไรบ้างวะเนี่ย เลข9วะ เลข6เลข7เลข3
1
ใช่ป่ะ3หรือ4
4
นะครับโอ้โหอย่างสวยครับ แล้วเลข7ตัวเดียวครับ นะเอ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย จริงๆไม่ได้โกหกเพิ่งเห็น นะครับข้างๆมีปั๊มด้วย อิ่มซับนะครับอนันต์9รอบ โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย นะครับองค์นี้มีปั๊มองค์นี้มีปั๊ม นะครับองค์นี้มีปั๊มองค์อื่นมีไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะเนี่ยหยิบองค์อื่นมาดูไม่มีนะเนี่ย โอ้โห ไม่พูดว่า ถ้าไม่พูดว่าเกลือนี่ไม่ออกใช่ไหม โอ้จริงอะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าด้านข้างหน่วงอีกแล้ว พี่สุดหล่อบอกว่ากูไม่เชื่อมึงนะไอ้ดนเนี่ย เห็นไหมหน่วงนะ ครับมาครับรายการนี้ครับ รายการนี้ครับออกมาเป็น เอ้ยลายว่ะ ลายมาว่ะ ลายมาว่ะและรายการนี้โอ้โห น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหรายการนี้เนื้อสายลุงครับ เนื้อสายลุงครับปิดจบด้วยเนื้อสายลุงโอ้โห โคตรสวยเลยอะ เนื้อสายลุงองค์ดำครับ กนกแดงครับ นะครับขาจีวรครับกำไลทองครับ ตะกรุดทอง2 ดอกครับโอ้โหแล้วฝัง งาอะไรอ่ะ
ฝั่งงาช้าง
ฝังงาช้างก้อนมวลสาร นะครับ ฝังงาช้างก้อนมวลสารนะครับโอ้โหรายการนี้ นะเนี่ยรายการพิเศษก็ไม่มีนะไม่มีปั๊มนะเนี่ย นะครับพยายามดูรอบๆมีหรือเปล่าวะ ส่องดูก่อน ไม่มีนะ อันนี้ไม่มี นะครับ นี่ครับโอ้โหปิดจบด้วยองค์สุดท้ายครับ เนื้อสายลุงครับนะครับเนื้อสายลุงครับนี่ครับฝังงาช้างครับ นะครับฝังงาช้างครับเลขโค้ด35ครับ หมายเลขโค้ด35จัดสร้าง40องค์ครับ จัดสร้าง40องค์ครับเลขโค้ด35ครับ รายการนี้ครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับพี่สุดหล่อ กำไลทองตะกรุดทอง2ดอกนะฮะฝัง ติดจีวรด้วย นะครับติดจีวรด้วยนะครับรายการนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ อย่างสวยเลยครับ อย่างสวยเลยครับขอบคุณมากนะครับพี่สุดหล่อขอบคุณมาก นะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะพี่นะ นะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้เร็วๆนะครับขอให้ผ่านวิกฤตไปได้เร็วๆนะ พี่ๆนะครับพี่สู้ๆนะครับสู้ๆ59 38
59แล้ว38แล้ว
61 62
6162
5638
5638
5727
57
อ่ะ ไปครับไปกันต่อนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับพี่สุดหล่อขอบคุณนะครับอ่ะ ไปกันโอ้ยใครปิดลังนี้นะคือแบบ ถือว่าโชคดีนะโชคดีของพี่ๆนะ นะ อ่ะ นะลังเทพได้มาบ่อยแต่ไม่ค่อยมีลูกค้านะ อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเอาไว้เฉยๆ
รายการนี้ครับตกใจหมดไม่บอกก่อนล่วงหน้ารายการนี้โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเนื้อมหามวลสารครับก้นโคกครับองค์ขาวสะดือน้ำทองครับปิดทอง ข้าวหลามตัดครับโอ้โห หน้าและหลังเลยนะปิดทองข้าวหลามตัดหน้าและหลังเลยนะ ดูดิ โอ้ยองค์นี้ก็สวยครับองค์นี้ก็สวยครับนะครับโอ้โหแบบโบราณเลยอ่ะ องค์นี้แบบโบราณเลยนะเนี่ยนะครับน่าจะมีผสมเชี่ยนหมากด้วยนะเนี่ย นะครับ น่าจะมีผสมเชี่ยนหมากด้วยนะเนี่ยมหามวลสารนะรายการนี้มหามวลสารนะครับโอ้โหเลขตัวเดียวอยู่ปะเนี่ย เลขตัวเดียวอีกเปล่าทุกคนมาดูกัน เลขตัวเดียวอีกหรือเปล่ารายการนี้ครับ เฮ้ย มันเขียนว่าไอเทมลับ หมายเลขโค้ด21ครับ หมายเลขโค้ด21ครับไอเทมลับนะครับไอเทมลับครับ รายการนี้ไอเทมลับนะครับนี่ครับเลขโค้ด21นะครับ แบบโบราณเลยนะเนี่ย นะครับ ได้ มังกรทองดูมีกี่องค์ดูให้หน่อยแอดมินดูให้หน่อยครับ
มังกรทอง ดูตรงไหนชื่อวันไหน
ชื่อ ว่าแต่มังกรมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs>
มีด้วยเหรอ
มีแต่กระหนกเปล่า ฮะกระหนกทองเปล่า มีมังกรด้วยเหรอ เดี๋ยวเมย์ถอดให้หน่อย จะดูว่ามันเรืองแสงเปล่า รายการนี้เรืองแสงหรือเปล่า ไม่เรืองนะไม่เรือง ไม่เรืองแสงนะ โอเค ฝากชาร์จต่อ โอ้โห ไปต่อครับ กล่องต่อไปกล่องหมายเลข44ฮะ49ลุยครับรายการนี้ครับออกมาเป็น นะ39รายการนี้ครับออกมา โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โหหน้ากากอะไรเนี่ย รายการพิเศษครับโอ้โหลายเสือครับ แดงหน้ากากชนวนครับ โอ้โหหน้ากากทอง หน้ากาก ทองนวล คืออะไรวะ หน้ากากชนวนเปล่า นะ หน้ากากทองนวล หลังติดจีวรสายสิญจน์ครับโอ้โห รายการนี้ครับ นะหน้ากากชนวนนะผมว่าต้องเป็นหน้ากากชนวนนะโอ้โหรายการนี้ครับ
สวัสดีโรสในตอตอหน่อย
นะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามิตรสหายครับ นะครับรายการพิเศษครับ รายการพิเศษครับโอ้โหหมายเลข9อีกแล้วครับ เลข9ตัวเดียวครับโอ้โห พี่รังสรรค์พี่รังสรรค์สุดจัดเลข9ตัวเดียวครับโอ้โหดูดิเลขตัวเดียวอย่างเยอะครับลังนี้ครับ เลข9ตัวเดียวครับนะครับเลข9ตัวเดียวครับ เลข9ตัวเดียวครับโอ้โหเลข9อีกแล้ว โอ้ยลังนี้จะมีแต่9อ่ะเนี่ย นะครับลังนี้จะมีแต่9โอ้ยแต่องค์นี้สวยนะ องค์นี้สวยนะหน้ากากชนวน นะครับ
ภาพชัดมากค่ะ
หน้ากากชนวนนะเนี่ยนะครับ โอ้โห รถอย่าทักอย่าทักเดี๋ยวเน็ตหลุด <laughs>